เปิดคลิปนาทีเจนนี่ คริส หอวัง เผชิญหน้ากันหลังเลิกคบกันมานานหลายปี งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆ แก๊งนางฟ้านั้นชื่นอกชื่นใจไม่น้อยเลยล่ะค่ะ หลังจากที่ที่สุดแล้วสองสาวอย่างเจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณและคริส หอวัง ที่เคยกินแหนงแคงใจกัน ไปจากเหตุการณ์ดราม่าเมื่อหลายปีก่อน ก็กลับมาจับมือคืนดีกันแล้ว โดยนานาไรบีนานั้นได้โพสต์คลิปโมเมนต์มิตรภาพพัดหวนระหว่างสองสาวและแคปชั่นเล่าว่า ในที่สุดคู่นี้ไม่คุยกันมานานหลายปี จากความไม่เข้าใจกันใดๆ ถือว่าข้ามค่ะ เราไม่พูดถึงแล้วนะ เอาเป็นว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องที่ดีของวันนี้มากๆ ยังไงความเป็นเพื่อนยังกลับมาได้เสมอ วิดีโอนี้เลยมีความหมายต้องบันทึกไว้ รักพวกมึงทั้งสองคนมากๆนะ เจนนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณ คริส หอวัง ขอบคุณคุณสามี ผู้ร่วมขบวนการที่พยายามจะทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นที่สุด เรื่องดีๆของวันนี้พวกมึงต้องเข้ามาดู ในที่สุดแก๊งนางฟ้านั้นก็กลับมาครบทีมกันแล้วล่ะค่ะ มิตรภาพดีๆก็ยังคงงดงามเหมือนเดิมนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ